สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะโอจะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ นายทุนหรือว่าเจ้าของทรัพย์หลายๆท่านที่มักจะชอบถามโอกันนะว่าคุณโอคะจะตั้งราคายังไงดีคุณโอคะช่วยตั้งราคาทรัพย์ชิ้นนี้ให้พี่หน่อยค่ะพี่ไม่รู้จะตั้งราคายังไงเลยคุณโอสามารถตั้งราคาได้ไหมจริงๆแล้วว่าโอสามารถที่จะตั้งราคาให้กับทรัพย์ทุกๆแปลงได้นะแต่ว่าสิ่งที่โอทำไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะถูกใจหลายคนไหมนะคะฉะนั้นวันนี้โอให้ความรู้ทุกท่านนะคะที่จะเป็นเจ้าของทรัพย์เป็นนายทุนเพิ่งซื้อมาลงทุนก็ดีหรือว่าเป็นเจ้าของทรัพย์ที่ได้รับมาโดยมรดกก็ดีนะคะคืออย่างนี้ค่ะทุกคนที่ดินหรือว่าทรัพย์สินทุกๆแปลงเนี่ยมันมีราคาที่เขาเรียกอะไรราคาตายตัวในพื้นที่นั้นๆอยู่แล้วนะคะฉะนั้นถ้าเราจะขายที่ดิน อยากขายได้ไวๆแต่ก็ไม่รู้จะตั้งราคายังไง ไอ้ส่วนหนึ่งก็กลัวนะคะกลัวว่าเราขายไปแล้วเอ๊ะถูกไปจะทำยังไงแพงไปจะขายได้ไหมวันนี้โอมาแก้ปัญหาให้ทุกคนนะลองไปปรับใช้ดูซึ่งโอทำมาหลายๆแปลงแล้วได้ผลนะคะคืออย่างนี้อ่ะเริ่มจากนายทุนและการที่ซื้อทรัพย์มาต้องการผลกำไรเราอยากจะขายทรัพย์ชิ้นนี้ อันดับแรกเลยถ้าจะให้โอตั้งราคาเนี่ยถามว่าโอตั้งให้ได้ไหมได้แต่มันไม่ถูกใจทุกคนหรอกนะคะพอมันไม่ถูกใจทุกคนสิ่งที่ตามมาคือเราก็ต้องย้อนกลับไปในสิ่งที่เราต้องการมันไม่สนใจคนอื่นอยู่แล้ว และคนที่เสียใจคือคนที่เขาช่วยคิดช่วยคำนวณต่อไปให้กับทุกๆท่านนะคะดังนั้นเป็นไปได้คือเอาใหม่นะคะเรามานั่งคิดเริ่มต้นจากตัวเองก่อนอย่างเช่นคุณเป็นเจ้าของทรัพย์โดยการซื้อมาแต่ว่าต้องการกำไร เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราต้องการกำไรเท่าไหร่อันที่หนึ่งนะคะอันที่สองเราต้องรู้ด้วยว่าที่ดินหรือว่าทรัพย์ชิ้นเนี้ยที่อยู่บริเวณนี้แอเรียเนี้ยเขาขายกันราคาเท่าไหร่อันที่สองเนี่ยหลายคนไม่รู้ว่าเขาขายกันเท่าไหร่แต่ฉันซื้อมาน่ะมันแพงนะคะ ก่อนซื้อเราต้องเช็คก่อนถ้าไม่ได้เช็คก็ไม่เป็นไร ทีเนี้ยปัญหาคือเราก็ไม่ได้เช็คมาถ้าจะขายแพงก็ขายยากอาจจะต้องขายราคาเดิมที่เราซื้อมาเพื่อปล่อยมันไปเพราะตอนซื้อมาเราไม่ได้เช็คราคานะคะการเช็คราคาเช็คยังไงนะคะทุกครั้งที่โอทำเนี่ยแล้วโอก็ได้ผลนะคะได้ผลคือวันนี้โอจะขายทรัพย์ชิ้นนี้นะคะหรือว่าโอจะซื้อทรัพย์ชิ้นนี้เข้า โอตะเวนเช็คราคาบริเวณนี้มันมีทุกที่ราคาที่เขาขายทรัพย์กันติดป้ายกันอย่าบอกว่าไม่มีนะคะมันมีอยู่แล้ว โอก็จะเช็คบริเวณรอบๆว่าราคาที่ดินเท่าไหร่และเปรียบเทียบกับทำเลของเราถ้าทำเลของเราสวยกว่าดีกว่าติดถนนน้ำไฟเข้าถึงของเขาที่ขายราคาอาจจะยังไม่ได้ถมเราถมแล้วเราขายแพงกว่ามันก็น่าจะขายได้เนี่ยค่ะคือเป็นการคิดคำนวณราคานะคะทุกคนบอกว่าให้โอว่าคิดราคาให้โอไม่รู้เลยว่าทุกคนน่ะมีต้นทุนเท่าไหร่นะคะวิธีการขายของเราเราต้องถามตัวเองว่าหนึ่งต้นทุนของเราเท่าไหร่บวกกับการลงทุนเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ แล้วก็อยากได้กำไรเท่าไหร่นะคะตรงนี้ถ้าเรารู้ตอบโจทย์ได้เนี่ยแจ้งราคาแล้วโอก็ลงพื้นที่ขายให้ ทุกการขายของโอนะคะ ไม่ใช่ว่าโอไม่เช็คนะ โอก็เช็คทรัพย์ให้กับ เอฟ ซี โอที่รอคอยทุกคนนะคะ คือเขาอยากได้ราคาถูก อยากได้ราคาที่ตรงตามเจ้าของ ซึ่งนายหน้าต้องไม่บวก ในช่องโอไม่บวก แม้แต่บาทเดียวอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นใครมาซื้อก็ต้องสบายใจได้เลยว่าโอไม่บวกไม่เพิ่มและสามารถเจอเจ้าของได้นะคะ ดังนั้นอยากจะบอกเจ้าของทุกคนว่าถ้าเราจะขายเนี่ยเรามานั่งเช็คตรงนี้นะคะ คือมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง จะให้โอมานั่งพูดรายละเอียด หลายคนถามกันคำถามตรงนี้มันเยอะจริงๆ แล้วโอเองก็ไม่สามารถที่จะตอบได้หมด วันนี้ก็เลยเนี่ยทำคลิปรายละเอียดให้ทุกคนเนี่ยลองไปฟังดูก่อนนะคะ ถ้าเราซื้อมาแล้วเราอยากได้กำไรเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วเราเช็คบริเวณรอบๆ แล้วเขาก็ขายกันราคานี้ราคาที่เราซื้อมา ก็คือปล่อยราคาที่เราซื้อมานั่นแหละให้มันไม่ขาดทุนแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ หรือบางคนเนี่ยซื้อมาร้อยขายสองร้อย มันถามมาได้ไหมได้มันไม่ผิดนะคะ แต่โอกาสที่คุณจะขายได้น่ะมันมีไหม อันนี้ต้องถามตัวเอง แล้วเรารอได้ไหม ถ้าเราไปเทียบกับดอกเบี้ยที่เราซื้อมา ถึงแม้ว่ามันเป็นเงินของเราจริง เราต้องไปเทียบกับดอกเบี้ยที่เราต้องเสียกับธนาคารด้วยนะ ว่าถ้าเราซื้อมาแล้วมันอยู่นานขนาดนี้ คิดเป็นดอกเบี้ยมันจะเพิ่มมาเท่าไหร่ มันจะได้ไหม มันจะไหวไหม ตรงนี้เราต้องคำนวณด้วย ถ้ามันไม่ไหวราคาทุนเราต้องปล่อยไปนะคะ นี่คือการคิดคำนวณราคาสำหรับนายทุนทั้งหลายที่ซื้อมา หรือว่าเราอยากได้กำไร เราเก็งกำไรอยู่ เราต้องทำแบบนี้นะคะ โอว่าน่าจะได้ผลเร็วนะคะ ได้กำไรไวนะคะ มากน้อยแต่มันได้หมุนเวียนทรัพย์สินของเรา และเราก็ได้ไปจับตัวใหม่ด้วยนะคะ และกลุ่มที่สองนะคะ จะเป็นกลุ่มที่รับมรดกมา รับมรดกมาเนี่ย บางคนเขาก็ไม่รู้จะขายยังไง เพราะว่าได้มาฟรีไง พ่อแม่สร้างมาตั้งแต่อดีตชาติเนี่ย ไม่รู้ยังไง เป็นไปมายังไง เขาไม่รู้เรื่องเรา เขาก็ไม่รู้จะขายยังไง มันก็ต้องกลับไปนะคะ ก็กลุ่มเดียวกันในทุนนี่แหละ เราก็ต้องตะเวนเช็คว่ารอบๆเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ว่านะคะ ไปเช็ครอบๆ ที่เขาขายมานานหลายศตวรรษแล้วยังขายไม่ได้ ไปตั้งราคาแบบนั้น คุณก็ขายไม่ได้เหมือนกันนะ เราก็ต้องดูความเป็นไปได้ที่เขาขายกัน อย่าไปฟังแค่ว่าเรื่องเล่า คนนั้นเล่าว่าขายได้ คนนี้เล่าว่าขายได้ไม่ใช่นะคะ เราต้องเอาความเป็นจริงที่ว่ามันขายได้จริงๆนะคะ ฉะนั้นทุกคนนะคะสามารถที่คิดคำนวณทรัพย์สินของเราด้วยตัวเองได้ว่าเราจะขายในราคาเท่าไหร่ดีเหมาะสมตรงไหนเนี่ยค่ะง่ายๆเลยตะเวนเช็คไปเลยค่ะรอบๆสักสี่ห้าซอยนะคะ นี่แหละค่ะการเช็คนะคะ ราคาง่ายๆบริเวณรอบๆนะคะ รอบบ้านเราอาจจะหนึ่งกิโลรอบๆไม่ได้สองกิโลสามกิโลมันก็คือจะเป็นราคาแอเรียเดียวกันนะคะ แล้วก็มาดูว่าที่ดินของเรามีความโดดเด่นหรือว่าด้อยประมาณไหน คือเราสามารถตั้งราคาตรงนี้ได้ มาถามนายหน้าค่ะ บางทีนายหน้าอย่างเราเนี่ยเนาะ ต่อไปโดยที่เรายังไม่เห็นทรัพย์มันก็จะเก่งเกินไปไหม พอเราตอบไปราคาถูกใจเจ้าของ แต่มันขายไม่ได้ เจ้าของเป็นไงคะก็ไม่พอใจอีกแต่พอเราตอบราคาถูกไปแล้วมันด้านขายได้อะทีนี้แหละญาติพี่น้องเอ่ยเพื่อนฝูงเอ่ยเริ่มแบบนี่ไงในหน้ามันอยากขายมันเลยตั้งราคาถูกไงเพื่อมันต้องการค่าคอมมันก็เลยทำแบบนี้มันคือปัญหาของโอที่เป็นมาเยอะมากและนานมากวันนี้โอก็เลยทำคลิปนี้นะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยคือเราได้เข้าใจกันก่อนว่าการที่เราจะให้ไม่ใช่แค่โอนะให้นายหน้าคนไหนก็ตั้งทีนี้เขาตั้งมามันไม่ถูกใจเราหรอกถึงแม้ว่าเราตั้งไปแล้วคุณไม่ถูกใจเราก็รู้สึกเสียกำลังใจอุตส่าห์นั่งทำการบ้านทำอะไรให้เยอะแยะสุดท้ายคุณไม่ได้เอาอย่างที่เราคิดเนาะวันนี้มาฝากไว้ให้ทุกคนนะคะได้ทราบได้เข้าใจกันนะคะหวังว่าทุกคนคงจะรู้กันแล้วนะคะวิธีการตั้งราคาเป็นยังไงนะคะไม่ว่าจะได้มาฟรีหรือว่าซื้อมาก็ตามบ๊ายบายค่ะ